ไม่โดนมัน รักไม่เสื่อมคลาย เหี้ยชิบหายโควิดโควิด
ตาย ตาย
How you like that ฮะ
อายุไรแตด
ตามตามพี่แซมตามพี่แซมหน่อย
ไอ อายุไรแตด
เฮ้ย
แต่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 
ปอด
ว่า
เฟิงหมิวสามตัวเลยเว้ยดูดิ
ใครอ่ะ
ไอเนี่ยลายไอเนี่ยลายฝนน่ะ
อ๋อ
อ๋อไลฟ์พี่ฝนที่ผมเห็นอ่ะคือจางอ่ะ มีแต่หน้ามาไปดูอ่ะ
เฮ้ยเราเอาไลฟ์สดเราไปแปะดิป่าวะฟอร์ด
เดี๋ยวก็มาอยู่ แป๊บนึง
<laughs> เจ้าเจ้าอีกคนเดียว
เอาไปแปะเอาไปแปะ
ไปดิเอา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  stream พี่ไปแปะดิ
พี่เตอร์ stream อยู่เหรอ
อุ้ยคุยอะไรวะเนี่ยสัตว์
อะไรนะ
พี่เตอร์ stream อยู่เหรอตอนเนี้ย
ใช่ เอาเองไม่ดูชื่อห้องเหรอพี่คีเขาก็
อ๋อ
stream อยู่นั่นน่ะ
โอ้โห
ดรีมคิลเลอร์ สักการสถานะแห่งโทสะ
เฮ้ย
ไม่กลัวไอสัตว์ มาถึงกู ปั่นเครื่องเลยไม่กลัว
ไม่ไม่พี่ stream ใน YouTube
ผมเอานี่มาว่ะ ผมเอามาสามเปอร์ชิบหายละ
โอนี้
โอนี้ อยู่ผมอยู่ผมบ้านเล็ก
โอ้โหอยู่ผมพ่อมึงอะอยู่กูแล้วล่ะ
โอเค
เอาไอ้หัวเขียวเอาไอ้หัว
เอาชิปหายแล้ว
เอาไอ้หัว
เออเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสอง
เปิดไลฟ์ฝนอยู่
เอา
อ้าวไม่ตันอ้าวไอ้เหี้ยอย่างปิงอย่างปิง
เอาไอ้หัวเขียวเอาไอ้หัว
เออเออเออไอหัวฟอด มันมึนอยู่มันมึนอยู่มันหัวร้อนมันจะเจอกูเจ็ดสิบสองไปทีนึงกูฝึกมาเยอะแล้วไอสัตว์
ฆาตกรแรงยี่สิบหรือเปล่า
น่าจะน่าจะน่าจะใช่ไอที่กูไปฝึกอะฆาตกรอะไรยี่สิบ <laughs> ตอนกูเล่นกูโดนเจ็ดสิบสองกูอย่างเหี้ยเลยอะ แกล้งเล่นแกล้งเล่น เฮ้ย โอ้มันเจ็ดสิบสองใส่กู แม่งมึนหัวจริง
บอกแล้วขึ้นเร็วหรอวะทำไมวิ่งเร็วขึ้นจัง
อ๋อมันมันมันมุมขั้นห้าเว้ยมันมุมขั้นห้ามันมุมชาร์จเอาชาร์จเอา อะไรอะฟอร์ดกูยังไม่โดนตีเลยมึงโดนได้ไงวะกระจอกว่ะ
บอกแล้วมันขึ้นเร็วเลยสัตว์
โอ้โหก็ม้วนตัวดิม้วนตัวเป็นวงกลมอะ
มันมันทิ้งแล้วมันทิ้งแล้ว
เดี๋ยวบ้านใหญ่บ้านใหญ่ใกล้เสร็จแล้ว
บักฮา
อ๋อบึ้มทำไมอะพี่
ทิ้งแล้ว นุ่มทำไม ผมปั่นเครื่องอยู่ข้างล่างนะลงมาเจอ
งานนี้ไม่หัวหลุด ไอ้ฟอร์ดไม่ขึ้นมาฮิวเหรอ
เอาให้เสร็จแล้วลงมาอยู่ผม พวกผมปั่นอยู่อะ
บอกเลยตอนกูไปเล่นคนเดียวกูนั่ง
สามร้อยสามร้อย
เอ้ย
ตัดตัดไปทุกเส้นเลือดเลยเนาะ
มันไม่ได้สามร้อยอ่ะ
ยังฝืดเธอยังฝืดเพื่อนจูอยู่เธอรู้ไหม
เออ
จุกห่าอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย ทำไมต้องเป็นกูเนี่ย
ขาดไปไหม
ตาดำไงตาดำไง
ไม่ไม่ไม่ได้เอามาพี่เอามาแต่โดดตู้แป๊บนึงฟอร์ดเดี๋ยวกูนอนต้นไม้ มึงไปซุ่มเถอะ เดี๋ยวกูนอนต้นไม้ฮะ
เออ
ไปไป
เออบอสอย่าแชร์
เขาทิ้งพี่นะเขากลับนะ
ปั๊บ ปึ๊บปั๊บรับโชค
อย่างนั้นอยู่
อ่าไม้ไม้มุมแมปพี่เล่นไปแล้วนะ
ไม่ได้ยินเสียงอนุเลยว่ะ
ไม้
ตามตาม
ไม้ข้าง
อย่าบอกว่าตายแบงค์
ไม้ข้างไอ้นั่นกระท่อมอะศาลา
หนึ่งสอง เอาดิมึงมาดิ
ปั่นเครื่องเดิม
มึงมาหัวโยกอ่ะ
ปั่นเครื่องเดิมปั่นเครื่องเดิม
มึงมากูเอาตู้ตู้ฟาดหัวโยกอ่ะ
เครื่องเดิมหมอฟอร์ด
ใช่ใช่
ไปแล้วมันมันหลงง่ายไปอ่ะคนคนนี้ หรือว่ามันมันหิวเลือดก็ไม่รู้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เจ็บด้วยฟอร์ด
หิวด้วยครับหิวด้วยครับ
เหี้ย
ไปลองดูมา
เป็นแก๊งเสื้อดำไม่ไหวว่ะ ไปเอาคนอื่นดีกว่า
เออไม่ไหวไม่ไหวอยากแสดงโหดเกินไป เออไปดิปั่นไปปั่นไป
ยังแต้มยังแต้มยังแต้ม
เต้ดิเต้เดี๋ยว
อะไรเมื่อกี้
เออมันตามตูดกูมาแล้ว
ช่วยได้ว่าฟอร์ด
แม่งวิ่งมาลายผมทำไมเนี่ย
มันวิ่งมาลายกูอยู่มันตามกูอยู่
เย้ย ผมดูช่วยผม
หลงหลงเมาเมาย่าเมาย่าเมาย่า
ไม่ได้มันนี่มันหนึ่งเกมเลย
กูโดดลงมาทำเหี้ยอะไรมันกลับไปเฝ้ากลับไปเฝ้ากลับไปเฝ้า
วันนี้มันหนึ่งเกมแล้วเนี่ย ไม่แตกวะเนี่ย อย่างอย่างอย่าง
อะไร
อยู่ผมอยู่ผม
เออใช้ชีวิตใช้ชีวิต
ฉีกได้ป่ะพี่จะเอาโดดโฮ
อ่าพี่จะโดดทุบเหรอไปเลยไปเลยพี่ไปเอาไปดึงเลย
เอาเดี๋ยวดีเดี๋ยวดี
มันเล่นแถวหน้าบ้านเล็กกันอ่ะ
พี่ผมฉีกไม่ได้เพราะว่าถ้าผมฉีกผมแตกได้ ต้องบอกให้เพื่อนนะ
ไปไปแยกย้าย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 
ไอ้ฟอร์ดมีไม้ป่ะตรงเนี้ย
พี่ตรงตู้มีตรงตู้ตรงตู้มีผม
มีมียังไม่ได้ใช้
ตรงตู้มีผมเนี่ยเนี่ยตรงตรงมาถึงตู้เลย
สวย
อ๋อมันสองหน้ามันเสีย
เออไปดิเฮีย
โคตรบูลลี่ฆาตกรเลย
โดดตู้ไปพร้อมหน้าแตกด้วยศาสตร์ ส่องแทบหน้าแทบร้าวเฮีย ไปดูเพื่อนครับ
เขาอยู่กับใครอ่ะ
อยู่ผมอยู่ผม
อยู่ไอ
เคพี่ปั่นอยู่ อะไร
เอาเอานึกนึกว่าเพื่อน นึกว่าเพื่อนที่เจ็บใครจะมาฮิวให้
ย่อ กูอย่างงาเลย
อ๋อมันไม่ได้ใส่เสื้อดำด้วยเหรอ
นายย่อ
เบอร์เกินเบอร์เกิน
ปัง เฮีย
อยู่ผมอยู่ผม
เคปั่นอยู่ปั่นกันอยู่ ฝั่งเครื่องนี้เสร็จต้องไปปั่นฝั่งบ้านเล็กนะเนี่ย
เฮ้ยทิ้งผมแล้วนะทิ้งผมแล้วนะ เฮ้ยแม่งเก็บเลือดใครไว้สัตว์
หึ
อยู่ผมอยู่ผมอยู่ผม
ทั้งวันไม่เหรอระดับมึงก็
อุ้ยแตกแตก
อะไรอะฟอร์ด
นี่ พูดไม่ขาดค
ว่าสิ
บอกว่าทั้งวันไม่ใช่ไงทำไมมึงห้าวิอ่ะ
นี่ไปเดียว
ห้าวิป่วยเลยกูจู้ตั้งแต่มันยังไม่แปลงร่างไอ้สัตว์
เซเว่น
จู้ตั้งแต่มึงตันตู้แล้ว
เดียว
มึงห้าวิอ่ะ
ห้าวิป่วยอะไร
ำโทเทมขาวหนึ่งอันนะ
ผมจู้ตั้งแต่พี่ตันตู้แล้ว
กู กูพูดแบบบูลลี่มึงไงว่ามึงได้ห้าวิมึงก็ล้มอ่ะ
แล้ว
เกินเกินเกิน
แล้วงกไม้ด้วยไอ้เหี้ยงกไม้ด้วย
สิไปกินอะไรก็อยู่กิน
มา
ไม่กลัวไม่กลัว
มา
เอ้ ย
เออ
คนไม่กลัวเลยกูอ่ะ
อะไร
เอา อุ้มอุ้มโอ้ไม่ทัน
โอ้ จับ
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
แย่จัง
เป็นไง
ใช้ชีวิตไม่ทันหรอกช่วงเนี้ย ภาระลูกน้อง
เพื่อนอยู่ไหนปอดปั่นอยู่ปะ
เพื่อนวิ่งอยู่เนี่ย
ป่นไก่
ล็อกเครื่อง
กูกูกูดึงไงนะฟอร์ดกูดึงไงนะ
แล้วก็
ดึงดึง
หาป่นไก่
ก็ดีเหมือนกันนะ
มาต้ม
อายุเลยอย่ากลัว
เอาไปเข้าตู้ดิไปตันตู้ป่ะ ไปเข้าตู้ดิ
ตู้ตู้เนี้ยเหรอ
ตู้ไหนก็เข้าเหอะ
พีเตอร์ขอห้าสิบเครื่องไวๆเลยครับ <laughs> ผมรอส่องไฟ
มาปั่นดิ
รอส่องไฟช่วยเพื่อนอยู่
นี่นะ
เขาไล่เพื่อนมันไล่เพื่อน
พี่แบงค์เพื่อนไม่เแล้ว
เพื่อนเปไม้ว่ะ
เพื่อนไปไม้บ้านเล็กไปแล้วผมลืมบอกแล้วผมจุกบ้านเล็กตั้งนานนะก็คิดดูเอาพี่แบงค์ผมจุกบ้านเล็กตั้งนานนะเว้ยเพื่อนเปไม้ไปอ่ะ
เดี๋ยวพี่น้อง วาง รู้แล้ว ปิ้งเขากินปะ
ไปดู
กินปะ ไอ้หุงข้าวเหนียวอยู่ปะเนี่ย
เอาวะ
โอ้พี่แบงค์ดูนะ
เขา
เพื่อนเปไม้บ้านเล็ก
เอา
จบ
เออเขาไม่เห็นกูเขาไม่เห็นกูเขาไม่เห็นกู
ในบ้านมึงเลยบ่
เอาปิ้งนี่ตัว
เพราะกูอะที่หนึ่งในความเนียน
กินนี่มากินนี่
อย่าฮิวไม่สัตว์
อยู่ผมอยู่ผม
กินนี่กินนี่
เอาเอาเอาของมานี่
อยู่ผมอยู่ผม
เต้ห้าสิบเครื่องใช่ ฟอร์ดอยู่แถวไหนเนี่ยบ้านเล็กเหรอ
เอออยู่บ้านเล็ก
โอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปรอส่องไฟให้แต่อย่าอย่าเพิ่งรีบล้มเถอะเดี๋ยวกูส่องไม่โดนด้วย เล่นเล่นเหมือนกูเลยว่ะ killer น่ะกูไม่โดนไอ้เหี้ย
ไอ้นี่มันเอาไอออนหมุนเร็วมามันแบบเร็วจัดเลยอ่ะ เราแบบหักง่าย
มึงบอกว่าบ้านเล็กเหรอทำไมมันเข้าขึ้นศาลพ่อแม่เราวะ
จริงเหรอมันทิ้งผมไปแล้วมั้งอ่ะ
โอ้ย เรา เอ๊ะ
ไหนโทเทมมา ผมอยากได้สองขีดอะครับไหนโทเทมมา เครื่องผมปั่นเยอะแล้วผมอยากได้โทเทมอะครับ
หนึ่ง สองสาม
ไปฟอดเจอ
ไอสัตว์มันอยู่นี่นี่หว่า
เอาเอาเอาดูดูดู
ซุยอัดตัวดำกันบ่
ฟอร์ดถ้ามึงขึ้นบ้านมามึงจะ
อัดตูดเรา
มึงเดี๋ยวกูบอกให้ถ้ามึงขึ้นบ้านมา
เพื่ออัดตัวเอาเงินดิ
อัดตูดกันเฉยผมนี่งงไปหมดแล้วครับ ไม่โดนโดนเฉย
อืม
ผมกลับไปบ้านเลย
เอะอะก็บ้านเล็กเนาะ
เดี๋ยวใหญ่จริงก็รู้แล้ว
เฮ้ยดัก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 หน้าตู้
ตันตู้ป่ะจะตันตู้ป่ะ
ชุบชุบชุบกันลงก่อน
เออเดี๋ยวไปรอในบ้านเล็กกัน
ไม่ทิ้งละ
จับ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 
ทิ้งแล้ว
กูรอตู้หลัง เฮ้ยเก็บเลือดอยู่เก็บเลือดอยู่ บอดไอ้เหี้ยบอด ยืนนิ่งเลยสัตว์
เอาเอาไปอัดตัวกันก่อน
มันเสร็จแล้วนะเสร็จเลยนะ
เซนรถเซนรถ
เออ killer มาไฟอยู่ killer มาไฟอยู่โอ้โห
อ๋อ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 
เหี้ยแล้วเสร็จตอนนั้น สถานการณ์เหี้ยๆอย่างนี้ สถานการณ์โควิดสิบเก้าไปไล่ฟอร์ดแล้วไปไล่ฟอร์ดแล้วไปไล่ผม
ไม่ไม่เอาผมเอาผมเอาผม
ไล่ฟอร์ดแล้ว
อยู่ผมอยู่ผมเปิดประตูเลยครับ
อีกประตูนึงไปเปิดอีกประตูนึง
เล่นเกมอะไรนี่
ประตูเครื่องเสร็จเก้าเก้า
เดินเด็ดบาย
ฮะ
เดินเด็ดบาย
เล่นไฟยังไม่จบอยู่บ่
บ้า เด็ดบายมันอะไรจับกันโดนเนี่ย
อ๋อ
มันทิ้งผมไปแล้วนะลืมบอก
เออเออ easy easy
เออ
พี่เต้ยไปอยู่ตรงนั้น อืม
ไทยฐานะจอมดูดูก่อน
โนวันป่ะวะเนี่ย
ไม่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 โนโนล้มมากกว่าแบบฟาดทีเดียวบูบูบู
พูดมากจังอ่ะพี่แบงค์
ออกเลยก็ได้นะพี่โดดโฮ
ผมเปิดประตูให้แล้ว
อ๋ออ๋อ ประตูก็เก้าอะพี่
ผมเปิดประตู
เก้าเก้าแล้วประตูพี่เก้าเก้าแล้ว
โอเค
เปิดประตูเปิดประตูเลย วิ่งไปเปิดประตู
โนวาไอ้เหี้ยเอ้ย ไปกิ้วมากเพื่อนกูไม่มีตายยากกูลืม
ออกเออออกไป
ลืมไปว่ากูไม่มีตายยาก
บอกเดี๋ยวเพิ่งออกนะ
โอเคโอเค พี่มีแทงหลังใช่ป่ะ
โอ้โหถ้าเจอโทเทมกูได้สองขีดแล้วเนี่ย
ชีบอ
เขาวิ่งไปหาฟอร์ดแล้ว
แดกแดก
ทำไมทำไมทำไมพี่ไม่ให้มันมาแบบใกล้ๆผมก่อนเออแต่ว่ามันใกล้แล้วแหละ
มันแปลงร่างหมีเลย มือโมฟ้า
ไม่ติดกันวะ
เยียเยีย
พี่แทงหลังมันก่อนดิเอาแบบพี่
แทงหลังอะไรไม่ได้เอามา
อ้าวเหรอ ทำไมไม่เอามาวะ แหลกชิบหาย เฮ้ย easy ยาวเลยว่ะมีคน easy ยาวเลยว่ะ
toxic toxic
เฮ้ยดูรูปโปรไฟล์มันดิ
โอ้ดูแรงดิ
ดูรูปโปรไฟล์มันดิ
ทำไมอ่ะ เฮีย
ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับโอ้